พร้อมไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะค่ะคุณฝนพูดถึงงานวันนี้นะคะ
ได้ค่ะ ก็ Honda นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ผู้ใช้รถมอเตอร์ไซค์นะคะ ให้แบรนด์ Honda
เอาละฮะ
เป็นอันดับหนึ่งของรถจักรยานยนต์แฟชั่น
ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ BK แล้วก็ PP นะครับผม
AT นะคะ วันนี้ Honda Scoopy นะคะกับ Honda Lead 125 ก็เลยขอจัดงานนะคะฮิตติดเทรนด์นะคะกลางสยามที่ชื่อว่าติดเทรนด์
ศิลปินท่านต่อไป ใครทราบบ้างว่าคือใคร
Fest นะคะ เป็นการนำเอาเทรนด์ฮิตทั้งหมดนะคะ
เฮ้ยเก่งเก่ง
ไม่ว่าจะเป็น
ไม่รู้ใช่ไหม
รถจักรยานยนต์แฟชั่นเสื้อผ้าดนตรีนะคะ
เราต้องทำเป็นไม่รู้ไปก่อน
มารวมกันอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็งานติดเทรนด์
ใครอ่ะ
Fest เนี่ยนะคะ จะมีไปทั่วประเทศเลยนะคะหลังจากที่มีที่สยามสแควร์นี้แล้วนะคะก็จะมีที่เชียงใหม่นะคะ
ใครนะ เดี๋ยวพี่ใบ้ให้แล้วกัน คนนี้เนี่ยเขาเป็นศิลปินที่อยู่ในวงการมา
สงขลาแล้วก็พัทยาก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยนะคะได้
มากกว่า 10 ปี
เจอกันนะคะ ก็ติดตามข่าวสารได้ทาง Facebook Honda Motorcycle Thailand นะคะ
นึกออกไหมพอนึกออกไหม
นอกจากนั้นในวันนี้นะคะเราก็ยัง
อะไรนะ
collab นะคะกับแบรนด์
เขาชนะเวทีประกวดหรือเปล่า
Colors Culture นะคะ ซึ่งเป็น
หรือเปล่านะ
แบรนด์ที่ทำโดยน้องพีพีนะคะ ในการดีไซน์
ชนะ
Limited Edition นะคะ ตัว Honda Scoopy นะคะ
ชื่อขึ้นต้นด้วย
100 คันนะคะ แล้วก็ทำคอลเลกชันเสื้อผ้าพิเศษด้วยก็อยากให้เข้าไปติดตามกันนะคะก็รับรองว่าพิเศษแน่
นอหนู เฮ้ยมัน เริ่มใกล้แล้วนะทุกคนเริ่มใกล้เคียงนะ
ๆค่ะ
ค่ะในจังหวัดอื่นก็คือว่าศิลปินก็จะแตกต่างกันออกไป
และเมื่อสักปีที่แล้วเนี่ยเขามีคอนเสิร์ตครบรอบ 10 ปีเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของเขาที่
จังหวัดอื่นนะคะ ก็ศิลปินจะแตกต่างกันไปแต่ว่าที่นี่นะคะที่สยามเนี่ยเรา kick off ที่กรุงเทพนะคะเราก็รวมพรีเซนเตอร์ทั้งหมดเลย
พารากอนด้วยวันนั้นใครอยู่ที่นั่นบ้าง ผมอยู่ ผมไป
ไม่ว่าจะเป็นพีพีบิวกิ้น
สนุกมาก แล้วก็มีความหวาดเสียวเหมือนกัน
Three Man Down แล้วก็น้องนนท์นะคะ แต่ว่าจังหวัดอื่นๆจะเป็นใครยังไงก็ฝากไปติดตามกันต่อไปค่ะ
เพราะว่าเขาเนี่ยจะโหนตัวเองอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือน
เรียกได้ว่าทุกจังหวัดนี้เรามีเซอร์ไพรส์ทุกจังหวัดเลยใช่ไหมคะ
ทางเลื่อนอ่ะ เขาเรียกว่าทางเลื่อนไหม
แน่นอนค่ะ
ศิลปิน
แล้วก็งานนะคะที่เราจะยกไปที่ต่างจังหวัดเนี่ยก็จะจัดเต็มแบบนี้เป็นที่ที่น้องๆทุกคนนะคะใน
อะไรนะฮะ สลิงมันจะมีสลิงที่เลื่อนไปเลื่อนมาตลอดเวลาเลยอ่ะ
Gen Z เนี่ยสามารถที่จะไป create content ไม่ว่าจะเป็นดนตรี
นะฮะ ผ่านไปแล้วอุ้ย ป้ายสีน้ำเงินตรงนั้น
แฟชั่นนะคะหรือว่าคอนเทนต์อื่นๆได้ก็อยากขอเชิญชวนน้องๆทุกคนไปเจอกันตามจังหวัดที่ได้กล่าวไปด้วยค่ะ
ป้ายข้างหลังตรงนั้น มันคือชื่อของเขาหรือเปล่า เอ๊ะมันใช่หรือเปล่า
ให้คุณฝนฝากเชิญ
โอเคค่ะ
โอ้ my god
ชวนมาถ่ายรูปกับบูธต่างๆ
ได้ค่ะ ก็ถ้าสมมติไปนะคะอย่าลืมนะคะ
หรือว่าอะไรคือชี้ตรงไหนฮะ
ไปถ่ายรูปนะคะกับซุ้มของบูธนะคะของน้องพีพีนะคะ Colors Culture นะคะที่เป็นรถ Limited Edition Honda Scoopy ที่มีอยู่เพียง100คันเท่านั้นแล้วก็อย่าลืมไปจองกันนะคะ
ครับ มีเหรออะไรมีป้ายมี บนฟ้าเหรอศิลปินคนนี้ ยังไม่มีเหรอเกินไป
ก็ยังไงเจอกันค่ะ
ไหนอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
พี่โม่งคนนี้เหรอ